สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน FC โชคดีชาแนลทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับ วันนี้แอดมาตามแม่น้องใบเฟิร์นนะครับ และก็น้องใบเฟิร์นนะครับ ก็ยังไงก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับเพื่อน FC ทุกท่านนะครับ ที่ร่วมสร้างโบสถ์เข้ามานะครับ ก็ช่องนี้ก็จะค่อยเป็นค่อยไปเนาะค่อยๆเสาะหาคลิปไปนะครับ ค่อยคัดสรรเอาที่คลิปที่มันมีประเด็นแล้วก็น้ำหนักนะครับ มาลงนะครับ ก็อาจจะช้ากว่าช่องอื่นหน่อยนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ ยังไงก็ขอฝากผลงานเพลงนะครับ ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็เข้าไปชมเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ ว่างๆนะครับ ก็เป็นบทเพลงแห่งวันแม่นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่ไม่มีแม่นะครับ เพลงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปพบกับแม่ใบเฟิร์นและน้องใบเฟิร์นกันนะครับ ตอนนี้สวัสดีจ้าแม่ใบเฟิร์นน้องใบเฟิร์นสวัสดีครับโอ้ยังไงน้องงวดที่แล้ว
สวัสดีจ้า โอ้เสียดายมากเลยจ้าไม่ได้เน้นพี่มาเต็มๆเลย
เสียดายไม่ได้เน้นเนาะ โอ้โห โอ้เนาะเลขมันยังไงเพื่อน FC งวดก่อนนู้น30น้องใบเฟิร์นได้
จ้า
พอมางวดที่แล้ว มาออกทางแม่ใบเฟิร์นเนาะเขาก็แบบทำให้เราหลงทาง
จ้า
แต่จริงๆเลขธูปปักตรง
ตรงหัว
หน้าผากนี้ก็แบบเนาะแล้วก็บอกอะไรธูปก็ถูก
จ้าถูกก็ถูก
ธูปก็ถูกนะน่ะ
ก็จุดให้มันถูกแล้วเขาพูดอย่างนี้อ่ะพี่
จุดถูกแล้วเนาะ
จ้าถูกแล้วนะนี่ยายจุดให้ถูกแล้วอ่ะ
โอ้ย ไม่ได้เน้น11สิแบบเพื่อน
จ้า
FC เนาะถือว่าเลขเข้านะ
จ้า
2งวดติดแล้วนะครับ
จ้า
แล้วยังไงงวดนี้ฝันว่าอะไรน้องใบเฟิร์นฝันไหม
ก็ น้องใบเฟิร์นฝันค่ะ
อ๋อเอาฝันใครก่อนดี
ก็
ฝันน้องใบเฟิร์นเล่าเองไหม
เอาฝัน น้องเล่าเองไหมลูก
เล่า
ก็เล่าเลยลองเล่าดูสิอ่ะเล่ายังไง
ลองเล่าดูสิลูก เล่าที่หนูเห็นในฝันนะลูก
อ่ะหนูฝันยังไงอ่ะลูกอ่ะเล่าดิ
จะเล่าไหมเดี๋ยวถ้าเล่าเอาไมค์ให้หน่อยจ้ะเอาค่อยๆเล่าค่อยๆพูดไม่เอาละ <laughs> อายนะครับเพื่อน FC เนาะจริงๆอยากให้เขาเล่าฝันเองนะครับเพราะว่าช่องเราไม่มีการเน้นอยากให้เจ้าตัวเล่าเองนะครับเพราะเราไม่ได้แต่งเรื่องสร้างเรื่องขึ้นมานะครับอ่ะแม่ใบเฟิร์นเล่าแทนแล้วกันว่าน้องแต่ฝันยังไง
จ้ะ ค่ะ คือน้องเขาฝันว่า
เสียงดังนิด
น้องเขาฝันว่าเขาไปเก็บเห็ดในป่านะพี่แอดว่าเขาไปเก็บเห็ดแล้วเขาเดินไปในป่าป่าใหญ่มากเขาว่าแล้วเขาไปเจอเห็ดโคน
เห็ดโคน
จ้า
เห็ดปวกเนี่ยเนาะ
เห็ด จ้าเห็ดโคนเห็ดโคนใหญ่เขาก็เลยเก็บมาดูเขาว่าเห็ดอะไรเนาะใหญ่แท้เขาว่าเขาเก็บมาเก็บแล้วเขายกแล้วเขาก็ไอ้นั่นดูนะพี่
จ้ะเห็ดโคน น้องใบเฟิร์นเยอะไหมเห็ดเยอะไหม
เยอะไหมลูก
ตอนไป เยอะเลยเหรออ๋อแล้วดอกใหญ่แค่ไหน
ดอกใหญ่ไหม้
โอ
เห็ดโคนอ่ะ
แล้วยังไงหนูเห็นเลขเหรอเลขอยู่ข้างบนหัวเห็ดเหรอเหรออ๋อ
เห็นเลขอะไร
เห็นเลขอะไรอ่ะพูดดังๆหน่อย
เห็นเลขอะไรหนูพูดดังๆสิ
09
โอ
เป็น้สีอะไรลูก
สีแดง
อุ้ยรอบนี้สีแดงรอบที่แล้วหน่อไม้เป็นสีดำ
จ้า จ้า
ไม่มาเนาะแต่รอบนี้เห็ด
จ้า เห็ดสีแดง
สีแดง โอ้เดี๋ยวค่อยชูป้ายอีกทีนะ
จ้า
แล้วยังไงต่อลูกฝันแค่นั้นเหรอ อืม แต่ปู่ไม่มาหาเลยช่วงนี้
ไม่มาเลย
ต้องมานอนที่นี่เนาะ
จ้ะ
แหมถ้ามานอนที่นี่ปู่ชอบมาบอกชอบมาหาเนาะ
จ้ะ
แล้วยังไงล่ะครับฝันแม่น้องใบเฟิร์นฝันว่ายังไง
ก็ว่า ไม่รู้คนแก่ที่ไหนไม่รู้จะแก่หรอก แกถือถุงใส่ไอ้นั่นใส่กบให้สองตัวแต่ ถือกบใส่ถุงหูหิ้วถุงใสอ่ะ
อืม
ใส่กบมาสองตัวแต่กบนั้นสีทองทั้งสองตัว
อ๋อ
ตัวใหญ่มากเลยตัวใหญ่ตัวหนึ่งตัวเล็กตัวหนึ่งเหมือนกับตัวผู้กับตัวเมียอย่างนี้แหละประมาณนี้แหละพี่
อืม ใหญ่ไหมขนาดไหนอ๋อ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ตัวใหญ่เท่านี้ตัวหนึ่งแล้วก็เล็กกว่านี้นิดหนึ่งตัวหนึ่งสองตัวแต่สีทอง
โอ้ อืมอืม อืม
แกก็ถือเดินมาแกก็เอามาให้หนูเนาะ
อืม
พอมองไปดูในถุงเขาเขียน29แล้วก็เขากลมข้างนอกถุงเนาะเขียนข้างนอกถุงกบอะ
เออ
เลยถามว่าคุณยายคุณยายเอากบมาขายให้หนู29 บาทบอก
อืม
คุณยายขายบอกว่างี้ ไม่ยายไม่ได้ขายหรอกลูกยายเอามาให้หนูลูก
อืม อ๋อ
โอ้ยยายเอามาให้หนูเลยบอกจ้าเอาไปเลยเอาไปไว้นั่นนี่ของยายเอามาให้เนี่ยยายเอามาให้หนูเอาเลยลูกรับเอาเลย
อืม อืม
หนูก็เลยบอก เอายายถ้ายายไม่ได้เอามาขายแล้วทำไมยายเขียน29ข้างนอกทำไมเหมือนเขียนราคาไม่เขียนให้หนูนั่นแหละ
แล้วไอ้ตัวเลขที่เขียนนั้นสีอะไร
สีแดงเมจิกสีแดงอ่ะ
อ๋อ
จ้า
วงกลมไว้เลยใช่ไหม
วงกลมด้วยอ่ะเขียน
อืม
29แล้วก็ขีดวงกลมข้างนอกถุงเลยพี่แอดสีแดง
อืมเหมือนบอกราคาเนาะ
จ้าหนูก็เข้าใจว่าแต่แกเอามาขายให้
อ๋อ อืม
ไม่หรอกลูกนี่แหละยายเอามาให้หนูของหนูแกว่าอย่างนี้
อืม
จ้าถ้ายายเอามาให้หนูหนูจะเอาไว้แหละ แต่หนูไม่ทำอะไรมันหรอกหนูจะเอาไปเลี้ยงยาย
อืม
เพราะว่าหนูไม่รู้จะทำกบหรอกหนูจะเอาไปเลี้ยงไว้เออเอาเลี้ยงไว้ให้ลูก
อืม
แต่พอดูเอ๊ะกบทำไมกบสีทองแปลกนะจับกบว่าจะเอาไปใส่ถัง
อืม อืม
วันนี้ก็ สะดุ้งตื่นเนาะพี่แบบ
อืม
มันตี 5แล้วเนาะหมามันกัดกันน่ะแล้วมันเห่าแล้วมันก็สะดุ้งตื่นน่ะกำลังว่าจะเทใส่ถังเอาไว้
อ๋อ อืม อืม
เลี้ยงอ่ะ
อืม
ก็สะดุ้งตื่นก่อน พอดูนาฬิกาตี 5แล้ว จ้ะ
อืม
ก็เคยจำไว้นะพี่เอสถ้าได้ของใส่ถุงนี่มันจะออก
ถุงก็ถูกใช่ไหม
มันจะถูกจ้ะจ้ะ งวดก่อนไปจับปลาใส่ถุง
อ๋อ อืม
ปลาตายที่ออก80อ่ะ
อ๋อ
มันก็มา80เต็มๆเลย
โอ้ใช่ใช่แอดจำได้แล้ว
ใส่ถุง จ้ะ
อ๋อ
ก็มา
โอ้โหก็แค่นี้นะความฝัน
จ้ะ
อ๋อเอาละครับเพื่อน FC เดี๋ยววันนี้ยังไงขอชูป้ายนิดนึงเนาะไปดูซิว่าป้ายอยู่ข้างหลังเนาะน้องใบเฟิร์นก็ถือของตัวเองนะ
จ้ะ เฟิร์นถือของน้องเฟิร์นข้างล่างของหนู
อ่า เออ โอ้ยถ้าตีไปก็ถือว่า ถ้าไอ้วงกลมเป็นเลขศูนย์ก็ถือว่าใกล้เคียงกันเนาะ
จ้ะ
เพื่อน FC เห็นไหมเนาะ เนาะแสงสะท้อนนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวให้ซูมนิดหน่อยครับ นี่นะครับ โห ยังไงก็ตัดเล่นนะครับเพื่อน FC นะฮะ ดูดีๆอาจจะเป็นเลขเดียวกันด้วยซ้ำนะครับ เอาละครับวันนี้ก็ต้อง ขอบคุณแม่น้องใบเฟิร์นและน้องใบเฟิร์นเนาะ ที่มาแบ่งปันเป็นสะพานบุญให้กับเพื่อน FC ที่มาร่วมสร้างโบสถ์ด้วยกันนะครับ ยังไงเพื่อน FC ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามนะครับ ยังไงเราจะมาลุ้นกันนะครับ ว่างวดนี้เลข เราจะมาลุ้นกันว่างวดนี้เลขจะออก น้องใบเฟิร์นหรือแม่น้องใบเฟิร์นนะครับเอาละครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณแม่ใบเฟิร์นและน้องใบเฟิร์นนะครับ สวัสดีครับ
ดีค่ะ